โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นงูยางนะ มาเป็นแบบตัวขดกลมๆนะครับ ใช้ชื่อภาษาอะไรไม่รู้นะ ผมอ่านไม่ออก คือถ้าใครอ่านได้ก็ช่วยแปลมาให้หน่อยนะครับ เหมาะสำหรับเด็กสามขวบนะ สามบวก ชุดนี้มีมาให้สี่สีนะ ผมหามาได้แค่สี่สี แต่อาจจะมีมากกว่านี้เราก็ได้ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจ อืม อันตัวแรกนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ โอ้ ยาวนะ โอ้ ยาวมากเลย ตอนแรกผมคิดว่ามันสั้นๆนั่นเนี่ย คือที่ไหนได้ยาวอ่ะ อืม เป็นสีน้ำตาล แถบเขียว อ่า แต่ตรงช่วงท้องนี่จะเป็นสีขาวครับ ทำมาโอเคอยู่นะ เหมือนกันทุกตัวต่างกันแค่สีเท่านั้นเอง เหมาะเอาไว้ไปหลอกเด็กกันได้นะครับ ชุดนี้นะ แบบที่สองนี่ก็จะเป็นสีแดง อืม กระดาษกาวแข็ง อ่ะ เหมือนกันเลยแต่เป็นสีแดง สีแดงแถบดำ คือตรงด้านใต้ท้องก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน ส่วนหัวก็ลักษณะเดียวกันเลยครับ อ่า ลักษณะเดียวกันเลยนะ ความยาวก็น่าจะเท่าๆกันอ่ะนะ เป็นงูยาง ยืดได้อยู่นะ ยืดได้อยู่ คือแต่อย่ายืดมากละกันนะ แล้วไม่งั้นมันจะขาดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสีที่สองแล้ว ก็คือสีแดง อ่ะ ขดกลมให้สั้นๆหน่อย อันนี้จะเป็นสีที่สามแล้วนะครับ ก็คือสีขาว เป็นงูเผือก คือจะมีอมชมพูและอมเขียวคะๆกันมาด้วย เป็นงูขาว คือถ้ามีสีฟ้า สีส้ม สีม่วงหน่อยก็จะเป็นงู คือก็จะเป็นงูสายรุ้งนะเนี่ย อืม ก็ความยาวเท่าๆกันนะครับ ความยาวเท่ากันนะ ยืดได้ด้วย ยืดได้ด้วย ส่วนหัวไม่รู้ยืดได้ไหมอ้ายืดได้ด้วย ยืดมากก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะขาดเอา อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สามแล้วนะครับ แบบสีขาวนะ อันนี้จะเป็นแบบสุดท้ายแล้วก็คือแบบสีเขียว เขียวเข้มๆออกเขียวพระอินทร์ อืมแกะยากอ่ะ มาดูกันเลยดีกว่า เป็นสีเขียวเข้มมีอมเขียวอ่อนกับอมน้ำตาลเข้ม มา มาให้นะครับเนี่ย ส่วนตรงท้องทุกตัวเลยเป็นสีขาวหมดคือเลยนะครับเนี่ย ยืดได้ โอ้ผมว่าคือแบบ ก็เอาไว้ทำเป็นแส้ฟาดได้นะจุดนี้ อ่า เดี๋ยวงั้นผมจะมาลอง จัดฉากและให้ดู ตามกิ่งไม้ตามต้นสนดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ ครับของเล่นชุดนี้ก็ยังเหมาะให้เด็กๆนะมากกว่าสามขวบขึ้นไปเล่นกันได้นะครับ ก็เอาไว้หลอกเด็กกันได้นะ คือเห็นเด็กๆแถวๆบ้านชอบกันนะพวกงูเดลงูยาง หาไม่ได้แค่สี่สีเท่านั้นนะครับ แบบเดียวสี่สีนะมาเป็นแบบขดกลมๆเหมือนแพ็กเกจที่โชว์ให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ถูกๆไม่แพงมากนะยี่สิบบาทเอง หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแพงนะชุดนี้ไปหาดูกันได้เลย คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ